ซุปตาร์ตัวแม่เปลือยท่อนบนเอามือปิดอกประเดิมสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ต้อนรับบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำจริงๆอีกแล้ว สำหรับมาชาวัฒนพานิชซุปเปอร์สตาร์ตัวแม่ เจ้าของแฮชแท็กพี่มาอยู่ในทุกยุคเมื่อล่าสุดนั้นเจ้าตัวได้ลุกขึ้นมาแต่งองค์ทรงเครื่องในไลฟ์สไตล์สาวไทยโบราณ จัดเครื่องหน้าเครื่องหัว คอสตูมแน่นๆ เพื่อให้ช่างภาพอันดับหนึ่งของเมืองไทย ใหญ่อมาตย์เป็นคนรัวชัตเตอร์กับช็อตเด็ด อีกทั้งคอนเซปต์ของภาพถ่ายก็ยังเพิ่มดีกรีความร้อนแรงด้วยการสาดน้ำจนตนเปียกปอน ในขณะที่ท่อนบนของมาชาวัฒนพานิชก็ต้องเบรกความเซ็กซี่ของชุดกึ่งเปลือย ซึ่งเผยให้เห็นผิวขาวออร่ากับหุ่นเป๊ะเวอร์เต็มเฟรมค่ะ แน่นอนว่าหลังจากที่ภาพเซตนี้ถูกปล่อยออกไปได้ไม่นาน บรรยากาศในช่องคอมเมนต์ก็คึกคักไปด้วยข้อความจากแฟนคลับ ทั้งรุ่นน้องเพื่อนพ้องคนดังที่มาส่งตรงถึงนักร้องสาวคนโปรดอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะเป็นสวยมากพิชาเซ็กซี่ไม่มีเปลี่ยน ซึ่งเรียกได้ว่างานนี้มาชาทำถึงทำโดนถูกใจสาวเวอร์ค่ะ เอาไปเลย หนึ่งร้อย คะแนนเต็มๆ